สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องมอมอวเล่แน่นอนนะครับว่านัดส่งท้ายคัดโอลิมปิกของสาวไทย สาวไทยของเราก็สามารถทำได้ครับ สู้ได้สนุกสุดมันเลยกับโคลอมเบีย แล้วก็เอาชนะโคลอมเบียไป สามต่อหนึ่ง เซต ปิดท้ายคัดโอลิมปิกของสาวไทยได้อย่างสวยงามเลยครับ ซึ่งวันนี้ทีมไทยของเราเสียเซตให้กับโคลอมเบียไปหนึ่งเซตแล้วก็ดูการเล่นระบบทีมต่างๆ มีความสูสีกับโคลอมเบียเป็นอย่างมากเลยครับ แต่หลายๆคนก็ชื่นชมหัวจิตหัวใจของสาวไทยของเราเลย การที่เราเล่นเป็น สาม นัดติด สาม นัดรวดแล้วนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยครับสำหรับการเตรียมร่างกายของนักกีฬา แต่นักกีฬาของเราสาวไทยของเราแต่ละคนก็ยังสู้กันสุดตัวสายตามุ่งมั่น จนสามารถเอาชนะคู่แข่งมาได้ ก็ต้องขอปรบมือแล้วก็ให้กำลังใจหนักๆจริงๆครับ ไม่ง่ายเลยที่จะแข่ง สาม นัดรวด แต่ก็ทำได้ด้วยความมุ่งมั่นครับ สิ่งนี้แฟนๆหลายๆคนก็เข้าใจแล้วก็ชื่นชมสาวไทยของเราเลย ก็เอาเป็นว่าเตรียมพักสายตากันประมาณไม่กี่วันครับ เราก็ต้องมาเชียร์สาวไทยของเรากันต่อในรายการเอเชียนเกม